สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน ที เจ Maxx กันแล้วนะคะ เริ่มแรกเจอตัวแรกก็เป็นแบรนด์ Zara นะคะ อันนี้เขาก็ collab กับ Disney นั่นเองนะคะ ตอนแรกจอยก็นึกว่าจะขายดีนะ ลองเช็คราคานะคะ ก็ขายกันตัวละ สามสิบเก้า เหรียญเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ซื้อมานะคะ เพราะว่าตัวค่อนข้างเล็กด้วย ต่อมาอันนี้เป็นแบรนด์ Lafayette หนึ่งสี่แปด นะคะ ขายตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ เขายังไม่ลดราคานะ เรายังไม่เอา ดูค่ะ ดูต่อไปเรื่อยๆ ราวเนี่ยเขาก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ลดราคานะคะ อุ๊ย อันนี้สวยนะ ราคายังไม่ลดนะคะ สี่สิบ เหรียญค่ะ สำหรับใส่ช่วงหน้าปีใหม่นะคะ มาเลือกดูต่อว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ของใหม่ราคายังไม่ลดนะ อันนี้ Rami Brook นะคะ แบรนด์ Elie Tahari นะคะ ไม่ถูกนะ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ใครเจอแบรนด์นี้ก็ลองเลือกหยิบมาขายดูนะคะ อันนี้ Rebecca Taylor ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ คือราคาซื้อนะแพง แต่ราคาที่จะเอาไปขายอีกทีนึงค่ะ ราคาขายได้ไม่ดีเท่านะคะ ไม่ต้องเลือกหยิบเนาะ อันนี้แบรนด์ Theory ค่ะ เป็นชุดเบสิกธรรมดาก็ยัง แปดสิบ เหรียญ อันนี้ Johnny Was นะคะ ตัวนี้ ตัวเนี้ยขาย ร้อย เหรียญ จอยลอง search ดูแล้วถ้าขายได้ประมาณแบบสัก สองร้อย กว่า จอยจะซื้อนะคะ แต่เขาขายกันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญเองใน eBay นะคะ จอยก็เลยไม่เอามาเพราะว่าราคาถูกนะ ต่อมา Lafayette หนึ่งสี่แปด อีกแล้วค่ะ ตัวนี้ลดราคาค่ะ แต่ก็ยังลดไม่เยอะค่ะ ยังไม่เอานะคะ ยังแพงอยู่ แพงอยู่เยอะเลย อันนี้ Tina Trunk นะคะ แบรนด์นี้ก็ดีนะ แนะนำเลย ช่วงนี้พยายามให้หยิบเป็นสีๆเข้าไว้นะคะ ยิ่งสีสดยิ่งดีค่ะ อันนี้ก็ป้ายแดงก็เยอะนะคะ จอยยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเซลล์ป้ายเหลืองนะ ยังไงรอติดตามดูแล้วกัน เขาลดเมื่อไหร่จะพามาตะลุยอีกนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Talbot ค่ะ เขายังขายอยู่ สามสิบ กว่าเหรียญ แต่จอยชอบลวดลายนะ น่าจะขายดีช่วงซัมเมอร์ เพราะว่าเป็นลายสับปะรดนะคะ อันนี้คือ ดี เค เอ็น วาย จำได้สมัยเด็กๆชอบใส่มากเสื้อ ดี เค เอ็น วาย แต่โตมาไม่ใส่เลย ใส่แบรนด์อื่นแทน อันนี้แบรนด์อะไรอ่ะ ขายแพงเหมือนกันนะ เป็นเสื้อครอปธรรมดาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านนะคะ ก็พยายามเลือกหลายๆอย่าง อันนี้ก็จะเป็นกระโปรง ก็เริ่มเซลล์แล้ว อันนี้คือแบรนด์ Zara นะคะ แต่ว่าขายไม่ดีค่ะ แนวนี้ไม่เอาเนาะ อันนี้คือ Zara ค่ะ แนวแนวนี้มีลดราคาเพียบเลยในร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ ต่อมาจอยชอบผ้าอันนี้มาก คือผ้านิ่มมือมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นแค่ The Mall Brand ปกติอะค่ะ ซื้อมาก็ไม่ได้ขายได้กำไรเยอะนะคะ จอยก็ไม่ได้เอามา แต่ว่าส่วนตัวชอบ อันนี้คือแบรนด์ Zara นะคะ เป็นเสื้อ crop top นะคะ เป็นสไตล์เดนิมนะคะ ขายไม่ดีค่ะ ยังไม่มีใครขายได้เลยนะคะ ใน eBay จอยก็เลยไม่หยิบมาต่อมาเป็นกระเป๋า เขาก็มีกระเป๋าขายนะ สำหรับช่วงซัมเมอร์เผื่อใครไปเดินทะเลนะคะ อยากได้เป็นกระเป๋าสาน ราคาก็ไม่แพงมากเนาะ ประมาณแบบ สามสิบ เหรียญ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญก็คูณไปตอนนี้เรทเงิน สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋านะคะ บางทีเขาก็มีกระเป๋า High End ด้วยนะ ต้องไปร้านที่เขามี The Runway นะคะ ของ ที เจ Maxx ค่ะ เขาจะมีกระเป๋า High End เผื่อใครโชคดีได้ราคาถูกกว่าช็อป เรามาดูกางเกงกันต่อค่ะ แบรนด์ Zara นะคะ ตัวนี้คราวก่อนจอยซื้อมาก็ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ เป็นสไตล์ยีนเนาะ ก็เลยหยุดไปก่อน อ่ะ อันนี้ We the Free นะคะ ทรงเก๋มาก ทรงเก๋มากๆเลยนะคะ จอยไม่ค่อยได้เจอทรงประมาณแบบนี้นะคะ เอาไป ต่อมาก็ Zara อีกแล้ว เป็นสีขาวนะ เอาไว้ก่อนนะ ยังไม่เอา อ่า ตัวต่อไปมีป้ายเหลืองด้วยนะคะ อันนี้คือ Coat and Stone นะคะ เป็นทรงธรรมดาเกินไปอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะลดราคาถูกก็ยังไม่เอาเนาะเจอเป็นทรงกระโปรงกางเกงนะคะ เป็นผ้าเดนิมนะคะ จอยลอง search ดูขายกันแค่แบบ ยี่สิบ เหรียญเองเนาะ เนาะ ก็เลยไม่เอามานะคะ ต่อมา Zara อีกแล้วค่ะ เป็นผ้าสไตล์ยืดๆเหลือ เจ็ด เหรียญ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ แต่ว่ามันเอาไปแล้วนะคะ ปีนี้เขาไม่ได้ฮิตสไตล์นี้กันเนาะ มีตำหนิด้วยข้างหลัง กางเกงยีน Free People นะคะ ตัวนี้เป็นทรงเอวสูงค่ะ แล้วก็ขาเป็นทรงขาบานเนาะ แล้วก็เจอ ซี โอ เอส ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีนะคะ แต่ว่าจอยชอบที่จะขายเป็นชุดเดรสของเขามากกว่า Lilly Pulitzer ค่ะ เจอกระเป๋านะคะสำหรับใส่ไวน์ ตอนแรกก็นึกว่าจะขายได้ราคาดีลองเช็คเขาขายกันแค่ประมาณ สี่สิบ เหรียญเองนะคะ จอยก็เลยไม่เอามา ถ้าขายได้สัก หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ย ก็อาจจะเอามานะคะ เพราะว่าเขาขาย ยี่สิบสี่ เหรียญ เก้าสิบเก้า เองนะที่นี่ อ่า เดินทางกลับบ้านกันค่ะซื้อของมาแล้ว
โอเคได้มาถุงหนึ่งนะคะ
อันนี้คือสินค้านะคะที่จอยซื้อมานะ จอยแวะไปมาสองร้านด้วยกันไป ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ ก็ได้มาแค่สามตัวเองพยายามหาเลือกสินค้าให้ได้เอากลับมาขายนะคะ แต่ว่าสินค้าเนี่ยเขาก็ยังลดราคาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ซื้อมาก็ได้มาแค่สามตัว โอเคเรามาดูกันว่าจอยได้อะไรบ้างเนาะ มาตัวแรกนะคะ อันนี้ ได้อันนี้มาค่ะ อันนี้ก็คือ We the Free นะคะ We the Free เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวกันกับ Free People นะคะ แต่จอยว่าเขาน่าจะแยกลายออกมาเนาะ ก็อันนี้เป็นไซส์ สามสิบ ที่จอยซื้อมาเพราะว่าจอยชอบทรง คือทรงเนี่ยเก๋มาก คือเป็นกางเกงเอวสูง เราให้ดูความขาด ให้ดูความขาดของชุดว่าขาดเยอะ แล้วที่สำคัญให้ดูที่ปลาย เนี่ยค่ะ ให้ดูที่ขากางเกง คือขากางเกงนี่เป็นทรงขากว้างนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็คือบานมากๆเลยนะ คือทรงเนี่ยคือค่อนข้างเก๋ พอเก๋มากเกินไป เอ๊ะ จอยก็ไม่ค่อยได้ขายทรงเก๋ๆเท่าไหร่นะคะ ก็ลองเช็คดูก่อนว่าเขาขายเท่าไหร่นะคะ จอยออกไปช้อปปิ้ง จอยพยายามเลือกดูอะค่ะ ว่าสินค้าที่เขาขายไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวจอยเปิดให้ดูเลย เนาะ เหมือนอย่างตัวเนี้ยจอยไม่รู้ ไม่ ไม่รู้ชื่อรุ่นเขาไม่มีรุ่นบอกนะคะ จอยก็จะใส่แบรนด์ลงไป ให้ดูอะว่าวิธีที่จอยหาของวิธีที่จอยตัดสินใจเลือกซื้อมา จอยทำยังไงนะคะ เห็นไหม ก็ต้องเข้าไปที่แอป eBay เนาะ เพราะว่าเราขายจอยขายใน eBay เป็นหลัก จอยก็จะเข้า eBay แล้วก็เขียนชื่อแบรนด์ไป We the Free นะคะ เป็นกางเกงยีนทรงขากว้างแบบนี้ก็ใส่ขากว้างไปก่อนก็คือ wide leg แล้วก็เป็นกางเกงยีนเนาะ ก็ใส่คำว่า เออ จีนลงไป ลงไปแล้วเนี่ย อันเนี้ย รูปที่เห็นเนี่ย คือสินค้าที่ยังไม่ได้ขายนะคะ ก็มีทั้งมือหนึ่งมือสอง เห็นไหมมีคนนึงน่ะ มีแบบเดียวกับจอยเลย เขาขาย ห้าสิบเก้า เหรียญ เก้าสิบห้า นะคะ เราก็เลื่อนดูมาว่าเอ๊ะมีใครมีสินค้าอีกไหม เสร็จแล้วเราจะเช็คยังไงสำหรับสินค้าที่ขายไปแล้วนะคะ ทางด้านทางด้านขวามือนะคะ สไลด์เนาะใช้นิ้วสไลด์มาทั้ง iPad แล้วก็ใน iPhone นะคะ วิธีเดียวกันก็คือเลื่อนสไลด์ไปทางจากขวามือไปทางซ้ายมือนะคะ ก็จะมีแถบขึ้นมาใช่ไหมแล้วให้ดูคำว่าตรง Show More นะคะ คลิก Show More แล้วก็เลื่อน เลื่อนมาจนถึงเห็นคำว่า complete items นะคะ กับคำว่า sold items นะคะ ก็คลิกไป พอคลิกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมจะมีรูปขึ้น จะมีรูปขึ้นสินค้าที่ขายไปแล้วนะคะ เนี่ยมีคนเพิ่งขายไปนะคะ แบบเดียวกับจอยเลยนะ เขาขายเขาตั้งราคาไว้ เก้าสิบ เหรียญ แต่ว่ามีคนต่อราคาเขา เขาก็ลดราคาไป แต่ว่าไม่ได้แจ้งว่าลดเท่าไหร่ แต่ว่าลดราคานะคะ แล้วของเขาเนี่ยไซส์ สามสิบ แล้วให้ดูชื่อรุ่นในเนี้ยเขามีชื่อรุ่นบอกด้วยนะคะนะ เป็นทรงเอ่อ flare wide leg นะคะ ก็จอยได้ไอเดียแล้ว ตอนแรกจอยจอยคิดว่าโอเคจอยจอยจะขาย สี่สิบ ห้าสิบ ตอนที่จอยเช็คในร้านเนาะ พอจอยมีเวลาเนี่ย จอยมานั่งเช็คดูแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้จอยเนี่ยสามารถขายตั้งราคาได้มากขึ้นนั่นเองเนาะ เนาะแต่ว่าจะตั้งราคายังไงเนี่ย ก็ให้ย้อนกลับไปดูกับคนที่เขามีสินค้าก่อนว่าเขามีสินค้าเหมือนเราเนี่ย แล้วตัวไซส์อะไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ ถ้าเรามีสินค้าไซส์ใหญ่เนี่ย เราสามารถตั้งราคาได้แพงกว่าเขา เหมือนอย่างจอจอมีไซส์ สามสิบ จอยสามารถตั้งราคาได้ ถ้าเรามีแบบแค่ไซส์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บอกเลยว่าขายยาก เพราะว่าเป็นไซส์เล็กมากๆ จะขายยากนะคะ แล้วก็ขายไม่ได้ราคาด้วยเนาะ อย่างเมื่อกี้เนาะที่ที่เห็นกันไปแล้วเนาะ มีร้านหนึ่งเขามีสินค้า เดี๋ยวจอยเช็คอีกรอบ ร้านหนึ่งเขามีสินค้าเขาขาย ห้าสิบเก้า เก้าสิบห้า นะคะ ของเขาเอ่อไซส์ ยี่สิบแปด เนาะ มีดูสิ มีคนดูสินค้าของเขาอะตั้ง สิบห้า คนแสดงว่ามีคนสนใจสินค้านี้นะคะ สิบห้า คนแล้วก็เขาไม่เขาไม่ลดราคา เขาไม่มี offer นะคะ บางร้านเนี่ยถ้า offer ได้เขาก็จะมี all best offer นั่นเองก็คือสามารถต่อรองราคาได้นั่นเอง ร้านนี้คือตั้งไว้เลยไม่ลดราคา ใครจะซื้อก็ซื้อราคานี้นะคะ แต่เดี๋ยวจอยจะตั้งราคาแพงกว่าเขานะคะ เพราะว่าของจอยไซส์ใหญ่กว่า แล้วจอยก็จะเปิด offer ก็คือให้ลูกค้าสามารถต่อราคาได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการเอ่อหารูปนะคะ หารูปสินค้า หาชื่อสินค้า แล้วก็เช็คดูว่าร้านอื่นใน eBay เนี่ยเขาขายกันราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้เช็คแค่ใน eBay นะคะ พอเช็ค eBay เสร็จเนี่ย บางครั้งจอยก็ไปเช็คใน Poshmark ด้วยว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แต่ส่วนมากใน Poshmark เนี่ย จอยจะตั้งราคาแพงกว่าใน eBay เพราะว่า Poshmark เนี่ยต้องเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการขายสินค้าได้ แต่ใน eBay เนี่ยเราจะเสียแค่ สิ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อแตกต่างคือถ้าเราขายใน eBay เนี่ยเออของจอยเปิดร้านใน eBay เนาะจอยสามารถลงสินค้าได้พันชิ้น แต่ว่าต้องจ่ายให้ค่ารายเดือนให้ eBay อะค่ะ หกสิบ เหรียญ แต่ใน Poshmark ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยจะลงสินค้าเท่าไหร่ก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้เขาไม่มี fix นะคะ แต่ใน eBay มี fix ด้วย ของจอยร้านจอยเออในหนึ่งเดือนสามารถลงสินค้าได้ไม่เกินประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์นะคะ แล้วก็จำกัดจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ชิ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่าง eBay กับ Poshmark เนาะ อ่ะ โอเค จบตัวแรก คือจะค่อนข้างยาวหน่อยเนาะ เพราะจอยพยายามอธิบายรายละเอียดในการทำงานไปด้วยเผื่อใครแบบว่าเป็นคนใหม่เนาะ เป็นแบบมือใหม่อยากจะลองขายอะไรอย่างเงี้ย จะได้เรียนรู้เทคนิคในการดูสินค้าเนาะ ต่อมามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวเมื่อกี้จอยซื้อมา สิบห้า เหรียญเนาะ ลืมบอก ต่อมาตัวนี้ค่ะ American Eagle นะคะ สำหรับจอยนะ ถ้าเป็นกางเกงยีนไซส์ใหญ่นะคะ แบรนด์เนี้ยจอยขายดี ขายดีก็หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรเยอะแยะ แต่เป็นกางเกงที่ขายตลอดขายง่ายได้เรื่อยๆเลย แตกต่างกับเออ Madewell นะคะ Madewell เนี่ย คือจอยไปซื้อมาแล้วเป็นสต็อกเหลืออยู่ประมาณ สิบ ตัวเลยอะเออ คือคิดว่าน่าจะขายดีเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดีด้วยนะคะ แต่ว่าขายไม่ได้ราคานะ ไม่สู้เท่ากับแบรนด์นี้เป็นเป็น The Mall Brand นะคะ คือขายดีมากกว่านะคะ แล้วพยายามเลือกให้เป็นเอวสูง เอวสูงไม่พอต้องขาดเยอะๆ ต้องขาดเยอะๆ สาวอเมริกันชอบใส่กางเกงขาดขาดเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านหน้าขาด ด้านหลังขาดนะ แล้วก็อันเนี้ย ผ้าค่ะ เป็นเนื้อผ้ายืดๆด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถแบบขายได้ง่ายเนาะ เวลาใส่คำ title ก็อย่าลืมใส่คำว่าผ้ายืดลงไปนะคะ จะได้เออขายได้เร็วขึ้น ตัวนี้ซื้อมา สิบสอง เหรียญค่ะ ปกติกางเกงอันนี้จอยตั้งราคาขายอยู่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า เหรียญ แล้วลูกค้าเนี่ยก็จะชอบต่ออยู่ลดเหลืออยู่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญ แต่ถ้าใครไม่ต่อเลยก็จะโชคดีมากเลยนะคะนะประมาณนี้ แต่ถ้าขายในใน Poshmark จอยตั้ง สี่สิบห้า เหรียญเนาะ ใน eBay อาจจะ สี่สิบ เหรียญ ต่อมาเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์เดียวกันค่ะ American Eagle ซื้อมา สิบ สิบสอง เหรียญเนาะ คือจริงๆแล้วอะที่จอยไม่เคยซื้อราคา สิบสอง เหรียญเลยนะ ถูกสุดก็ประมาณแบบ หก เหรียญ แปด เหรียญ คือ แปด เหรียญ หก เหรียญเนี่ยจะยืนพื้นมากเลยนะคะ ถ้าซื้อใน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เนาะ แต่ไหนๆคือขับรถไปแล้วอะขับรถไปแล้วแล้วไม่ได้อะไรเลย ได้ ได้กางเกงยีนแค่สองตัว ถ้าจะไม่ซื้ออะไรเลยมันก็จะเสียเที่ยวนะคะ เพราะว่าขับรถไปตั้งไกลนะคะ จอยก็เลยมองว่าโอเคนะ ไม่เป็นไร เพราะว่ากางเกงสไตล์เนี้ยคือจอยไม่มีในร้านแล้วนะคะ คือขายหมดแล้วนะ จอยก็เลยมองว่าโอเคนะ จอยลงทุน สิบสอง เหรียญ ถ้าจอยเอามาขายลูกค้าต่อเหลือ สามสิบห้า เหรียญอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะคะ จอยก็เลยลองเลือก ซื้อมานะคะ เขามีแค่สองตัว ถ้าก็มีมากกว่านี้จอยก็จะเอานะคะ แต่ว่าในร้านเขามีแค่สองตัวเท่านั้น อันนี้ก็จะขาดด้านด้านหน้าแล้วก็ตรงหัวเข่านะคะ ด้านหลังไม่ขาดนะ รุ่นนี้ไลสังเกตเออแบรนด์เนี้ยตรงกระเป๋าเขาจะทำเป็นลายแบบนี้นะคะ นะ อันนี้คือแบรนด์ของเขาเขาทำแบบนี้ ในในเมืองไทยก็มีเนาะ American Eagle จอย จอยเคยเห็นอยู่ว่าในเมืองไทยเรามีขายเนาะ โอเค อันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ได้มาแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่พาไปช้อปปิ้งใน Marshalls แล้วก็ ที เจ Maxx นะคะจอยอยากจะบอกว่าจริงๆในร้าน Marshalls แล้วก็ ที เจ Maxx นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แถวบ้านเนี่ยไม่มีร้าน Goodwill หรือมีร้าน Goodwill แต่อยู่นอกเมืองนะคะ ไม่ค่อยมีสินค้าดีๆ เท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถออกไปหาซื้อสินค้าได้แม้กระทั่งแบบ Nordstrom Rack Macy's เอ่อ Ross นะคะ สามารถไปหาซื้อสินค้าได้เลย ถ้าเราคิดว่าเราสามารถซื้อสินค้าในราคาถูกแล้วเอากลับมาขายได้สินค้าเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องขายแต่เสื้อผ้านะคะ รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ชาย เครื่องสำอาง คือถุงเท้ากางเกงในคืออะไรได้หมด แต่ตัวเองจะต้องรู้ว่าตัวเองอ่ะสามารถซื้อเอากลับมาทำกำไรได้นั่นเองนะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต่อไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ